วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับมี แนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับแนวทาง ตำนอยตำลาวต่างประเทศและ ตำไทยนะครับใครเข้ามาแล้วก็ ฝากแจ้งผลการรับชมรับฟังให้ทราบหน่อยนะครับภาพชัดเสียงชัด ช่วย พิมพ์หนึ่งนะครับ ภาพเบลอเสียงขาดขาดหายหายนะครับ โดยการพิมพ์ศูนย์นะครับทักทายกันนิดนึงพิมพ์ฮานอยนะครับฮานอยประจำวันนี้ นะ วิ่ง รูดหนึ่งนะครับ เน้น14 17 714และ817นะครับวิ่งรูดหนึ่ง เน้นหน่อยปกติและ VIP นี่บ่ายค่ะจังได้นี่บ่ายมันออกหลังบ่ายโมง4 นาทีแล้วมันออกอะไรแล้วนี่บ่ายทุกคน มันออกไปแล้วนะ นี่บ่ายมันออกไปแล้วนี่มันไม่รู้ ออกตัวอะไร นี่บ่ายมันออก22005 02205มันออกไปแล้ว ต่อไปลาวนะครับหวยลาวพี่น้องสปป.ลาว ลาวพัฒนาลาวรัฐบาลนะครับ ที่ออกเวลา สองทุ่ม 20 กว่านาทีโดยประมาณนะครับ ลาวรัฐบาลนะครับตัวนี้ วิ่งรูดศูนย์นะครับเน้นที่0660และ0330นะครับเลข3ตัวชุดเดียวคือ306นะครับ รูดแล้วก็ หนักใน03และ06นะครับรูดมันก็จะชัวร์หน่อยอาจจะไม่ข้าม นะรูดได้2ตัวพี่น้อง ระหว่าง0และ6มันเด่น0และ6คือเลยเด่นเอาแล้วจับเอา0ความเป็นไปได้0มันน่าจะ คิดว่าน่าจะ มากกว่าเพราะว่า จากสถิติแล้วมันไม่ได้มานานนะ ไม่ได้มานาน เห็นแล้วกันแล้วเนาะ ต่อไปเมื่อพูดถึงรัฐบาลนะครับแนวทางรัฐบาล นะหลายครั้งก่อนน่าจะให้ตัวเด่นไปแล้วใครพอจะ จำได้บ้างนะใคร ติดตามใครเป็น FC นะครับอาจารย์ให้เด่น รัฐบาลประจำงวดวันที่1กันยาตัวไหน น้อยจะได้อธิบายให้ ว่า เด่นแต่ละตัวนะมีตัวอะไรชอบตัวไหนนะครับ มีใคร ดูครั้งที่แล้วจริงๆแล้วเนาะใครอยู่ในกลุ่ม หวยใบฟ้าของอาจารย์นะหวยใบฟ้าออกก่อนกาฬสินธุ์นะมันก็ลงไปแล้วล่ะนะครับทั้งตัวเด่นทั้งตัวเต็ม นะใครอยู่ในห้องแนวทางน่าจะเห็นหมด นะครับ นี่เป็นราคามันลดถึงเมื่อเขาอันละที่พี่น้องเพราะว่า เขาน่าจะจัดกันไปเยอะแล้วนะครับ หรือนะบางช่องนะผมน่าจะเอาไปลงนะในช่องทาง YouTube นะครับ จำกันได้หลายคนนะคุณลุงทิพย์นะเด่น2และ3คุณหนัก คุณธนิดา คุณชาติเชื้อคุณลุงทิพย์เอาหลายๆคนก็รู้เนาะ โอ้อยู่3คนนี่บ่ คุณณัฐนันท์คุณแมนโอเค2และ3นะครับ เนี่ยตัวเด่นนะครับในรอบปีเนี่ยเพิ่งรุดงวดมีกี่ปกติมันก็จะ มาทั้งบนมาทั้งล่างไม่มาบนก็มาล่างนะเป็น2กับ3นะครับ ตัวเด่นของ หวยสัญจร นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเลข มัก ชอบทุกหางเลยพี่น้อง เดี๋ยวนะ ในตัวเด่นนะ มีความเป็นไปได้หลายนะ ชุดเต็มเอาจุดใส่ระบาดนี่ มันจะยังไม่ได้เอามาลงวะนี่ ชุดเต็มประจำวันที่1 กันยา2และ3เป็นตัวนี้พี่น้อง ที่ชอบจากใจ อาจารย์ชอบนะครับหลัก2ชอบ2 5 2 6ฟังนะ หลัก3ชอบ3 5 3 6นะครับหลักละ2หาง นะครับ หลักละ2หางสิมัก ถึงหนักมากเลย นะ2 5 2 6แล้วก็3 5 3 6หมักปอบพี่น้องนะหมักกันลอง ไปพิจารณานะครับหาซื้อลอตเตอรี่เด้อ ชุดเด่นนะครับ ตามที่พูดเมื่อกี้นี่แหละ ใบฟ้ามีใน YouTube ก็แสดงว่ามันมี อาจารย์ลงใน กลุ่มไลน์ ในกลุ่มไลน์มันจะมีพวกยูทูบเบอร์ อยู่2ห้อง เขาเอาไปลงนะ ถ้าอาจารย์แต่นะอาจารย์ลงในห้องที่สั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์ลงไปก่อนตั้งแต่หลังหวยออกไปแล้วล่ะไอ้พวกอันนั้นเนี่ยอาจารย์เพิ่งจะไปลงพอลงปุ๊บเขาไปลงทันที นะคือสื่ออิ่มนั่นแหละจังเอาไปลงเพราะว่ารู้แล้วว่า ถ้าลงไปมันจะไปอยู่ในช่อง YouTube ถ้าเห็นเร็วต่อไปก็นู่นแหละก่อนหวยออก3 วัน เพราะรู้อยู่มัน มีห้องไหนมั่ง นะครับที่มียูทูบเบอร์นะ เอาไปลงก่อน นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ ลองเอาไปพิจารณา นะครับตามนั้นเด้อนะ เดี๋ยว ส่วนออมสินนะค่อยว่ากันใน วันนี้วันจันทร์เนาะ วันพุธนะครับเดี๋ยวมาโค้งสุดท้ายรัฐบาล วันพุธ นี้วันที่26แล้ว26 27 28นะ วันเดือนนี้มี31วัน นะครับ ประมาณนี้นะครับจบแล้วบริบูรณ์นะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเพราะนั้นก็ร่วมทำบุญฝากด้วยเด้อพี่น้องผลิตภัณฑ์ KSS พัท นะหาซื้อได้ตาม Lazada หรือในช่อง TikTok หรือหน้าเพจนะ เซรั่มครีมกันแดด KSS พัทนะครับ โดย ร่วมสร้าง บุญด้วยกันสร้างศาลาด้วยกันนะครับก็ฝากด้วยนะโอเคเท่านี้นะครับก็เราทุกคนโชคดีสวัสดีครับ